เปลี่ยนป่าใหม่แล้วพี่น้อง โอ้ย เท่านี้จะเอาหมดแล้ว พี่น้องพี่น้อง เอาบ่ได้แล้วจ้ะ โอ้ย วาสนาแล้วจ้ะมาพอแต่ดอกทอง ดอกเพิงขาลายหมวกขาวพี่น้อง เปลี่ยนมาป่าน ข้างฮิตาเพิ่นข้างบ้านเพิ่นพี่น้อง มื้อนี้เขาเจ้ามาเด้อพี่น้อง เจอเจ้าของบ้านยาย เพิ่นยิ้มให้อยู่จ้ะ เจอข้างนอกพุ่นเด้อ บ่แม่นเจอในป่าเด้อพี่น้อง นี่จ้ะ อ่า นี่บ่มีบ่ แต่เห็ดเฒ่าพี่น้อง โอ้ ปีนี้บ่มาเลยป่านนี้ เออทุกคน มาตายพี่น้องขาน้อยก็บ่เอาคนละ เอาเอาเอาพุ่นน่ะ นี่จ้ะ ว่าบ่มานก็ ป๊าดพุ่นน่ะพี่น้อง พุ่นสองดอก ว่าบ่มานใส่พุ่นอยู่ข้างล่างพี่น้อง จ้าเอาเออแต่บ่ นี่จ้ะ ครอบครัวหนึ่งพี่น้อง อ่ะจ้ะเก็บจ้ะ เก็บจ้ะเก็บ เก็บจ้ะ ฝีมือจ้ะ ได้เสือแล้วนะอ่ะ เราไปเก็บดอก สวยๆเก็บดอกสวยๆ ขึ้นจังเลยขึ้นทางเห็น พี่น้อง นี่จ้ะ อ่าว่าบ่หมานก็พอโลด ถอนคำพูดจ้า รอแล้วแล้วเนาะ แล้วเฒ่าแล้วพี่น้อง เอาดอกนี้ อ่า ลุงกับหมานพี่น้องลุงหมานปลาซาบะ พอดีละ เออเท่าแล้วจ้ะ ไม่สวยเลย กลุ่มนี้ พอจ้ะไปเก็บต่อพี่น้องจ้ะ มาที่ที่เหลียวคือบ่พอ โอ้ยคุณน่ะ เก่าแล้วพี่น้อง คือตายแห้ง พี่น้องจ้า พอเด้อ เฮ็ดเท่าแท้ สวยๆอ่อนๆคือบ่เห็นแน่นอ โอ้เฮ็ดดอกมันปูจ้ะ จอดไปเรื่อยๆพี่น้อง ไม่มีเก็บอยู่จ้ะ เอา เอาจ้ะ เอา เอาเอา เก็บเล็กผสมหน่อยพี่น้องพี่น้องจ้ะ ดง เฮ็ดขาดำพี่น้อง แม่นเบิดได้จ้ะ พุ่นน่ะ ยาวขึ้นไปพุ่นพี่น้อง นี่ แม่นเบิดจ้ะ เดี๋ยว ขาเป็นใหญ่เนาะพี่น้อง เลือกเก็บเอาจ้ะ โอ้ย นี่จ้ะ ใส่ต้มยำอร่อยพี่น้อง มันมีแบบขาขาน้ำตาลเล็กๆพี่น้อง แต่ขาใหญ่ๆสิ เก็บเอาอยู่จ้ะ ใส่ต้มยำพี่น้อง อร่อยเฮาก็เลือกเก็บเอารสจ้ะ บอกหลายพี่น้อง เอาพ่อ จ้ะมันมืดพี่น้อง เฝ้า นี่จ้ะถ่ายเบิ้ง ถ้าเพิ่นเกิดโตเต็มที่นี่ สึบลืบเลยได้พี่น้องนี่ พี่น้องจ้า เห็ดดำพี่น้อง พุ่นน่ะ จะเบิ่งดู ว้าย พี่น้องจ้า กำลังเกิด เต็มอยู่พี่น้อง นี่เห็นบ่จ้ะ มันสีดำเข้มกับ เหลืองแล้วก็จะมีเห็ดขาส้ม อีกแบบอีกอย่างด้วยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ป่านี่ ป่าแถวนี้นี่ดก บ่อึดจ้ะ สร้างบ่มีหม่องขายพี่น้อง บ่มีคนรับซื้อเนาะ สั่นรวยจ้ะรวยย้อนเห็ดนี่แน่นอน ทางสวีเดนเพิ่น มีหม่องขายเนาะจ้ะ มีคนซื้อทางนี้บ่มี อันนี้ก็ เก็บเอาซ้ำนี่ละจ้ะ พอไปต้มยำ เพราะว่าสิเน้นแต่ เห็ดมันปูกับเห็ดเผิงขาลายเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราสิไปยามมันเห็ดขาส้มกันจ้า โอ้ย เห็ดมันปูพี่น้อง จ้ะ ไม่ได้โผล่หยาพี่น้อง อึ๊บ โอ้ย อึ๊บ โอ้ย โอ้ยดอกกำลังสวยพี่น้อง ดอกแข็งๆ นะจ๊ะ ดอกนึง โอ้ยเห็ดมันปูแล้วจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่เละหรือยังนี่เละแล้วเนาะ ชิมไว้ พี่น้อง ปูนข้างล่างพี่น้อง อ่าจ้ะ อันนี้เมื่อกี้ไปเก็บเห็ดแต่เห็ดดำพี่น้อง บ่ได้ได้แล้วจ้ะ มันหมุนเหอะพี่น้องเอ้ย พี่น้องจ้ะ มาหอดดงเห็ดส้มแล้วพี่น้องเห็ด ขาส้มพี่น้อง เอาสิเลือกเก็บเอาเนาะ เอาเก็บพี่น้องมืดแล้ว นี่จ้ะ เก็บโลดเพื่ออาทิตย์หน้าบ่ได้มาพี่น้อง ตัดขาที่นี่ขาส้มพี่น้อง ตัดขาอยู่บ้านพี่น้อง เลยเก็บเอา โอ้ยแล้วก็หน่อยจ้ะเนาะ ยังมี พี่จางมีห้อยสัตว์มายางพานี่พี่น้องคือฝนนี่ล่ะเบิ่งดู บ่งามพี่น้อง แม่ เก็บเอาเท่าที่เอา เพื่อ ไปมกไป สุปพี่น้อง โอ้ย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  อันซ่อนพี่น้องจ้า จ้า โอ้ยเก็บไปถือพี่น้องแบบเมื่อย น้องจ้า จ้า สิเก็บให้เบิ่ง เล็กน้อยเนาะแล้วก็จะปิดคลิปแล้วพี่น้อง มันคำแห้งแล้วจ้ะ นี่จ้ะเห็ดขาส้ม ว่ามันจะแตกต่างกับเห็ดดำเนาะ นี่เดี๋ยวจะให้เบิ่งพี่น้อง นี่ เป็นแตกต่างกันนี่พี่น้องนี่สีน้ำตาล อันนี้ขาวส้มพี่น้องดอกมันก็บ่คือกันพี่น้อง มาจ้ะมาเก็บจ้ะ เก็บจ้า นี่จ้ะ พี่น้องเลย เบิดแห้งพี่น้อง ตอนเก็บกระมวลเวลาเมื่อบ้านเนี่ยทำความสะอาดเนี่ยพี่น้อง ดึกดื่นเที่ยงคืนช่วยสิแล้วพี่น้อง เนี่ยจ้า สิประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยว ก็สินำเก็บดอกใหญ่ๆเนาะพี่น้อง ก็ สิล่าไปแล้วล่ะจ้าพี่น้อง คลิปก็สิยาว อันนี้ป่าข้างทางพี่น้องจอดป่าข้างทางหมานเห็ดมันปูกับเอ่อ เห็ดขาส้มกับเห็ดดำพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเห็ดมันปูดอกนี้ พี่น้องจ้า ดอกใหญ่ดอกโม่ วันเห็ดตายเบื่อ เนี่ยจ้า ขอบคุณที่เขามารับชมเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้า ถ้าอยู่ดีมีแห้งก็สิได้ เบิ่งเบิ่งอาทิตย์หน้าเนาะจ้าว่าสิได้มาบ่สิได้เข้าป่าบ่เนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า พี่น้องจ้า มาพ้อเห็ดอัน ขาส้มพี่น้องกำลังสิย่างออกเมื่อ นี่แม่จ้า พุ่นพี่น้อง เต็มเบิดเด้พี่จ้ะพุ่นน่ะเทิงพุ่นน่ะ เอา ย่างทุกอาทิตย์ก็คือบ่เห็นพี่น้อง บ่ได้เลี้ยวเนาะ มาจ้ะ มาเก็บกลุ่มนี้กันยังเมื่อพี่น้อง ลุงจอนกับเมื่อยละ นี่จ้ะ นี่จ้า นี่เห็ดขาส้มพี่น้อง เก็บมันพี่น้อง แต่เราเปาะเนาะ เปาะบาง เปาะบางแห้งเก็บใส่ตะกร้ารถพี่น้องคอยฟ้าวเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อ ปาด อยู่ป่าข้างบ้าน ก็มีแต่เห็ดแนวนี่แหละจ้ะ อันนั้นเพิ่นเกิดอยู่ ตามเอ่อ เขาเอื่นอย่างเนาะ เหอะตามเหอะอันนี้พี่น้อง เก็บพี่น้องเก็บ ดอกเราบ่งามปานใดจ้ะ ถ้าพ่อมองที่ว่า อุดมสมบูรณ์ต้นเราสิงามดอกเราสิงามพี่น้อง ส่วนพี่มากับบ่มา พี่น้องจ้ะ ถ้าไปเบิ่งพี่น้อง เก็บบ่เบิดดอกพี่น้องสิเก็บเอาแต่ดอก เท่าที่เก็บได้เนาะพี่น้อง ปาด ปาดพี่น้อง แม่นเบิดได้จ้ะขาสมๆนี่ เอา นี่จ้ะ พี่น้องจ้ะ เก็บไว้ก็บ่ได้พี่น้องมันเปาะ พี่น้องจ้ะ เก็บน้ำกันพี่น้อง นี่ดอกสวยๆ นี่จ้ะ นี่จ้ะ แม่นเบิดพี่น้องเอ้ย แม่นเบิดแม่นเบิดหมานทุกเฮ็ดมื้อนี้ เนาะนี่จ้ะ ตัดขาที่หลังจ้ะ เคยอยู่เป็นวันเสาร์พี่น้อง นะพี่น้อง ปูนทางเรื่องพูนพี่น้อง ไปเฮ็ดจังไดบัดนี้ เฮ็ดจังไดบัดนี้ข่อย อ้าว ตีลังกาเก็บ อึ๊บ นี่จ้ะ แม่นเบิดพี่น้อง แม่นเบิดแม่นเบิด อาด คือบ่พอไว้กว่านี้เนี่ย บ่แม่นข้างล่างกับแม่นเบิดบ่พี่น้อง โอ้ย จ้ะ เท่าที่เก็บได้เนาะ เก็บเท่าที่เก็บได้ เกลือกิ้งแล้วลด น้องจ๋าพี่น้อง อืม เก็บมันกระดอกพี่น้อง แต่เราเปาะพี่น้อง นี่ เป็นจุ่มอยู่นี่ ห้าวรถ พี่น้องจ๋า โอ้ยพุ่นน่ะ กำลังออกดอกน้อยๆเต็มอยู่พี่น้อง เอา มือกับกล่องคนละทาง จ้ะ ที่แรกตั้งใจว่ามื้ออื่นสิเข้า ป่าแถวบ้านจ้ะพี่น้อง สิไปเก็บเห็ดนี่ล่ะสิตั้งใจสิไปเก็บเห็ดขาส้มนี่ล่ะพี่น้อง แต่มื้อนี้ได้แล้ว ถ้าเมื่อย หลายก็บ่ไปพี่น้อง เข้าไปเก็บในโพะมันก่อนพี่น้อง จังไดบัดนี้ อ่ะ เห็ดมันปูได้น่ะ เด้อพี่น้อง อุ๊บ อุ๊บ ตากับหูรูดพี่น้อง ต้มยำอร่อยมากจ้ะเดี๋ยวตอนนี้นะ มันดู กระตา หูรูดพี่น้องเอ้ย ไปจังไรข่อยบูไปทางมีกันเด้อพี่น้อง พี่น้องจ้า ออกแล้วจ้ะ ได้เฮ็ดซ้ำกระตาเมื่อนี่ อันนี้จอดป่าข้างทางพี่น้อง เนี่ยจ้ะ ป้าก็ ได้ยินเสียงเด็กหน่อยพี่น้อง นี่จ้ะถนนพี่น้อง อันเขาเจ้าว่า หาเห็ดน่ะ อัน พ่อป้าใดก็จอดรถเพิ่นเพิ่นว่าพี่น้อง ก็แม่นความเพิ่นอยู่จ้ะ ถ้าเฮาโชคดีเฮาก็เจอ เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วจ้ะ เมื่อ เมื่อบ้านก็ไปทำความสะอาดเห็ดคือเก่าพี่น้อง เก็บแล้วก็ยากคือเก่าพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ พี่น้องจ้า ผลงานมื้อนี้จ้า อันนี้เห็ดสามตะกร้าพี่น้อง เห็ดรวมจ้าเห็ดเพิงขาลาย เห็ดเพิงหวานเห็ดมันปู เห็ดขาส้มเห็ดดำเนาะจ้า ชัดกันจะเป็นเนาะพี่น้อง อันนี้มื้อนี้ลุงกับหมานปลาพี่น้อง โอ้ยมื้อนี้หมานหมานจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้าพี่น้องจ้า ไปเมื่อบ้านทำความสะอาดนำกันพี่น้อง อัน เห็บกะหลายเด้อจ้า พี่น้องจ้า นี่จ้าพี่น้อง อันนี้ผึ้งหวาน นี่ผึ้งขาลายพี่น้องจ้า ไปต้มน้ำกันจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่ง เฮ็ดแอร์ นอกบ้านพี่น้อง เฮ้ยเฮ็ดมันปูก็เฮ็ดดำพี่น้อง วันนี้แล้วอยู่จ้า เฮ็ดต่อมือพี่น้องบ่ไหว ตากตะกร้าก่อนพี่น้อง ต้มน้ำลวกเห็ดกันได้จ้า